ใช้ละน้ำมันน่ะซีมแหน่ยังวะ
เรียกกระชิมแล้วแล้วนี่
สบายดีสบายดีเด้อมาหานาง
พวกเขานี่เขา
เอาน้ำสดๆอันนี้เนาะแม่
หลา อัน
บ่
เออน้ำผึ้งสดแล้วนั่นน่ะ
เออ
นางหลาเพิ่นโทรแม่มาเอาอัน
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งกับลูกผึ้ง
น้ำผึ้งป่าพี่น้อง
ใช้ลูกผึ้งฮะจับมาเบิ่งทงเพิ่นมกหนึ่งสุกเรียบร้อยบ่
อืมแต่จะคือเป็นนัวอะไร
เออ
ไม่ได้ใช่นั่นเลย
เออขวบเบิ่งดูฮะ โอ้ยลุกลิก
อืมนี่บ่
เออใส่เกลือเป็นนัวบ่เบิ่งซิมึงดู
อืมยังไม่ได้ใช่ยังได้ได้มันบ่ได้มีเวลาปานนั้นได้ดิ
อืมแงะเด้
อืม
อืม
แซ่บได้ล่ะ
อืม พยายามจะลิ้นอืม มก
นี่น
อืมแงะนะแม่
อืม
อืม เนี่ยมันอยากสุกมันเหนียว
นี่ห้างมาแล้ว
แงะดิน
อืม อืม
แม่ก็เอาลูกซีนมาให้เพิ่น
อืม
แล้วก็เนื้อหมู
อืม
มาแบ่งปันของกินให้เพิ่นกิน
อืม
นี่จะมือให้ลูกชาย
อืม
เนื้อหมู ซีน
อันนี้ปิ้งอันนี้หนึ่งเอาก็
มือให้ทะเบิ้นอยู่เฮือนอันนี้นะอืม
นึ่งเอา
ก็เอาแผ่ลูกจอ
เอาคือว่าแพ้
เออกินน้ำตาบวมหนาบวมแขนบวม
บ่
อืมสบายดีพี่น้องเด้อ
เออ
บวม
สบายดีพี่น้อง
อืม อืมอืม
บ่แม่นถ้าถ้าหนึ่งละบ่ฮู้แต่ว่าถ้าปิ้งนะแม่เฮานะ
พอดี
เป็นกระปูดกระปูดกระปูดขึ้นเต็มหนาเลย
มา
เออ
แพ้
หน่อยเพิ่น
อืม
ชิมสิ
เอานมให้กินบ่หาเบิ่งด้วยค่ะดูจอดจอดบ่
อืม อืม
<laughs> เลี้ยงลูกน้อยนะนั่งหลาเลี้ยงลูกน้อยอ่ะ
หมูหิวอยู่หิวนอนน้ำมันนี่แหละพี่น้องเอ้ย
อืม
อ่า
ลืมเอาครีมมันมาให้ข่อยเศร้าท่าเลยข่อย
อืม น้ำคือคือเจ้าตา
บอกว่าข่อยท่าอื่นนั่นน่ะข่อยมันคันทามันสิบางโพดข่อยยาแล้วอืม
อืมกลับบ้านค่ะ
แม่ของแท้น่ะ
กลับบ้านเออเออไปกินที่คอไอเลยแบลง
เอากับของแท้กินมันนั่นแท้ได้หวานแท้ได้น่ะ
อืม
อืมไปข่อยลายอันนี้ขวดอันนี้เลย
ลายแล้วนี่ลายแล้วนี่ได้
แม่
ขอมกขอบใจ
จะเอาไปชงไข่มังนาวเด้อ
นักหนาจ้ะ
ทำเม็ดมังนาวนาวใส่น้ำแข็งกินเวลาอากาศร้อนๆอินซี่
อืมอืมอืม
มัน
บอก
อืม
ของแท้
บอกให้เพิ่นกินนั่นแหละทายาพอ
เอาเอาเงินให้
อ่าอ่าอ่า
อันนี้ให้เท่าหน่อยซื้อยาสูบ
ใจขับใจ
ห้าสิบพัน
อ่า
อันนี้แม่ให้เจ้าห้าสิบพัน
ขับใจ
เออ อันนี้ของน้องสาวจะให้นางมนให้เจ้าห้าสิบพัน
อ่าขอบใจบุญคำบุญสู้เด้ออ่า
เออ อืม เอ้ยซื้อกินซื้ออยากแบ่งปันกันใส่เงินคำ
อ่าฮะดิยังบ่
มีน้อยให้น้อยมีหลายให้หลาย
ยังบ่อิ่มยังบ่อิ่มได้สะบัดขาคนละดิ
<laughs> อืม
เออเออ
วันนี้เขาก็สิเมื่อเฮือนผุดเลยบัดนี่นะ
โอ้ยแฮะ เออ
เมื่อเฮือนก่อนไปมน
บ่ได้อยู่โดนนะ
มกกินเอง
เป็นอายุอาญะ
ไปสิมกกินเอง
ผลมก
มกลูกเกิด
ใบสองมกพี่น้อง
อืม
สองมกผลมกลูกเผึ่งให้กิน
ใช้มันคือมีแต่แหน่มันบอก อืมมันเป็นนางแล้ว
อืม แซ่บนะแซ่บอยู่
อืม
มาเอาใส่ถุงยางไปไป
จะให้ห้ำในมุกนึงทำห้ำขึ้นมาแรง
เมื่อ ไปเมื่อใส่ถุง อันนี้ก็มาเฮือน เบิ่งเตาถ่านลูกชายข่อย เอาไม้เข้าเตาเลยเด้อ เอาไม่เข่าเตาเอาเข่าเต็มเลยบ่นี่เบิ้ล
นั่ง
เอาคืออัดเลยสาทางน่ะ
เอาเอาไปขายใส่ข้อข่าวแล้วนะ
เออ
เราขายแล้วก็เจ้าข่าวเลย นะ
เออเสียเอาข่าวทางนี้ มันจะไม่ใหญ่
มีอะไรนัก
ไม่ใหญ่
นักกูนะ
โอ้
เจ้าก็ย่อเตะกูกว่าไหม
ตัดไป
เห็นไหมเลย
ให้เผาถ่าน ตัดมาเผาถ่าน
เพราะว่า นะตู้จะตู้ผ่านจะ
โอ้ยดังหนาพ้นเจ้าหน่อยนี่ทานแพงพี่น้อง แม่มอนก็ยังอยู่สามสิบสอบทานยังบ่ทันได้ขายออก
เดี๋ยวว่าเรื่องของเรามา
เอาไว้อยู่ในห้องอยู่
เห็นแล้วเห็นเห็นเขายังเห็นเจ้า
นี่ เผาถ่าน
ไปบอกว่าเนี่ยบอกว่าเรา
อันนี้ก็ตากมันเด้อ ตึกปลาให้แม่เด้อไม่ใช่ปลาเมื่อปิ้งเด้อ นี่ก็ เป็นเวียกเบิดได้อันนี้นะทางแอร์มาเด่นนำอันนี้ก็เท่าอัน ยังว่าซื้อมัน
เออ
เราคอยไปยินดอกพี่น้องหูหนวกเด้อนางหัน
แม่รอฮานามุนใช่ไหม
บ่ได้ยิน หมุนอีกแล้ว
มุนละเด็กเด็กกุมมัน
อ้าว
กุมแตกเลย
หมุนแล้วคงแก่นักเนาะ แก่นักคนกระมุนหันแล้ว เออก็จะใช้นักหลายละวะ เจ้าสิแป้งแต่แต่เราเดินหมดปีศีศาจ เออ โหดเลย เขาลงลูกหลานคนละหาน้ำ เขามาอยู่ในบ้านนี่แหละน้ำผีน้ำนองเขาอยู่ในบ้านนี่แหละพี่น้องอันนี้นะมาเล่นเขาเบิ้ลตลอดดอก นี่เพิ่นเห็ดเป็นตับไว้ในกองเตียงแล้วไม่เพิ่นนะ เพิ่นจะซอยไม่เป็น อืม ไม่เป็น
เอาไปซุปน้ำไม้เนื้อน้ำไม้ให้ออก
น้ำไม่ออกก็ เออน้ำไม่ออกเนาะเป็นหน่อเลยละ
ยังยังหน่อยก่อนเอาคนเดียว
เออมีป่ะนี่ แล้วเมื่อแกงวะเนาะ เบิ้งปลาตึกไว้ให้แล้วว่าปลานี่ตึกปลาไว้ให้เลย
เอาเอาซุป
เออคนตึกไว้ให้แม่ละปลานะนะ
เอาละข้างหลังน้องก็เก็บแม่นจับเลย
เออเออใส่ถุงไว้ใส่ถุง ใส่เมื่อปิ้ง
เบิ้ง
จักโต
สิบโต
สิบโต เออเออเออมัด มัดไว้
ขามันใหญ่เอา
เมื่อปิ้งพี่น้องเมื่อปิ้ง
มันจะกินสำหรับเราเลยจ้าที่บ่ใส่ใจ
ทางนี้นะ
ตายเป็น
มีแต่ปลากินหญ้าเห็นว่าลอยอยู่พี่น้อง ปลาในคำยังตัวหนึ่งมันตายเออตัวหนึ่งตาย
เล่นนะ มัน
เบิ่งในพี่น้องตินโลเพิ่น <laughs> มือกหมดแล้วเพิ่น
แล้วมันโกนมันหักข้างเดียวเนาะ
เอ้ยมันหนักโพด
มันเก่าไปเลย
เออมีแต่ซื้อกงใหม่เลยแหละแบบนี้
ของเก่า ไปเอาของกลาง
ก็มี
อืม
ดิ้วล้อนะมีมันตั้งหากอีก
แบบนี้บ่ได้แล้ว
มันก็แพง
หาซื้อกงใหม่เลยแบบนี้นะ
มี
หาซื้อกงเก่าเขาเด้เวียดมันซื้อเด้หาซื้อน้ำเวียดนะเนาะ
มันมีดอกดิ้วดิ้วอันกงล้อน่ะมันมีเขาชานแล้วมันต้องใช้บีดอก
ตีมันตีใหญ่เป็นบ่ตระตีใหญ่
เออมันมีอยู
ภาษาตีใหญ่ไม่ได้หร่อก
ซื้อน้ำเวียดน้ำเวียดมันขายนะไป
ประเดี๋ยวประเดี๋ยวก็เลยที่นี่นะอันอัน
อาหารเวียดนะมันมีอยู่ อืม
กงอันดิ้วล้อนะ
มันจัง มีแผงซื้อไม้มันก็แผงไม่มีเงินนี่แหละ ซื้อเอากงเก้าน้ำเวียดนั่นแหละมาเปลี่ยนนะ
เดี๋ยวก็มาทีบเลยนะ
มาพี่น้องกินข้าวเด้อวันนี้เด้อ มาแต่เฮือนนะกะ หิวข้าวกินข้าวแล้วบัดนี้ มากินกับปิ้งไก่นางมนจงไว้ให้แม่
แมวแมวไอ้หมอนแมว
เออ ปิ้งไก่เพิ่นจงไว้ให้แม่ครึ่งหนึ่ง อันนี้ก็ป่นปลาแห้งอะไรเอามาจ้ำขึ้นจากเห็นมีในตู้เย็นก็เลยจกเอามากินอีก อาหารบ้านเฮาเนาะเฮ็ดสิได้มันอยากเนาะ อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง แม่มอนนั่น กินของเก่าก็กิน ของกิน เป็นบ้านเมืองวุ่นวายคือขโมยแห้งเต็กย่าน จะได้ซื้อข้าวปลาอาหารแห้งมาเมี่ยนแหละ ย่านนั้นน้ำท่วมตายพี่น้อง เขาน้ำท่วมมุกดาหารอีสานสวรรณเขต ทางพี่กับพ้นตกทุกมือทุกมือแล้วก็
มาพี่มาพี่
ไปซื้อหยังก็บ่ได้บัดนี้
มาแม่เฒ่า คนให้มาไหมมาไหมแม่
ไปใช้ก็บ่ได้
มาพี่บักละมาพี่ลูก
บ่ฮู้มันจะเกิดมื้อใดเนาะระวังเมียนเนาะ คนเฮาเพิ่นก็บ่บอกว่าเดือนนั้นมื้อนี้ปีนั้นเพิ่นบ่บอกหมอทำนายเห็นบ่ อืม อืม เอาสิเนี่ย จะสิแห่ยังอ่ะ หืม จะสิแห่ยังเอาบ่ขานี่ไม่ให้ขาเห็นขาอ่ะ นี่ นี่
บ่กิน
เฮ้ยเอาบ่เนี่ย มากินก็ยาแล้ว มากินกี่แม่กิน <laughs> แมวกับพ่อแมว ขอกิน กินกะแง้วกินกะแง้วน้ำแมวเนาะ พระเจ้ามาเกิด ลองใจมนุษย์ ว่ามนุษย์ที่ใจดีบ่ กูอิ่มอยู่แต่กูจะขอสู้กินแล้วสันซะ อืม แนวนั้นเนาะพี่น้อง จะเอายังไงวะ เอามาเอาเอา เอานั่งนะ กินน้ำกัน อืม กูก็ ใจอ่อนสู้ขอกิน
ไปที่ต้นนะมาแมวค่ะขอกิน
อืม ใจจน เบิ่งปากอยู่เนาะ
เออเออ
มาให้กินก็บ่ได้
ลงไปกินลุ่มกว่าได้แล้วก็ลูก เออ
เอาชอบไปได้
เออ
อืม
เรียกว่าเลขแมวสิออกเนาะ
ชื่ออะไรไหม
<laughs> ซื้อเลยได้เฮาเลขแมว
ซื้อมาท้องน้ำเรื่องแมวป่าแมวบ้าน ซื้อซื้อมาท้องมองแมว
เราสู้เรากินแม่แมว
กูก็ซื้อเก้าแปดตัวเดียว
ฮะ
ก็ซื้อเก้าแปดตัวเดียวแมวป่า
ซื้อบัตรงาน
แมวบ้านที่เอมอน
มาซื้อก็อย่า ซื้อกันสิบบาทพี่น้องเก้าแปด ถ้าออกเก้าแปดจะไปม้อนถือสิบบาท ตัวเดียว ซื้อบะมดน้ำ
ข่อยก็ซื้อสามสิบบาทเก้าแปด
บ่
เลขแมวป่า เก้าแปดเลขแมวป่า
จับมีดนะย่างไปเนี่ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้ยตายเลยมีดนะ
เอามาให้ป้าเอามาให้ป้า
เอาอย่าเอาไปตำแม่โอ้โหเอาเอา
อืม เน็ตไปเน็ตไปทั้งไป
เดี๋ยวเลยลูกหล่าเอ้ยย่านบาดมือเจ้าของ
ตายแล้วมีดจะปาดแล้ว อืมมันตึกหนามันตีมันจับเหงือกนี่นะ
บ่รู้จักนี่แม่น่ะ อืมมันบ่ได้รู้จักกันเลยนะ
อืม
เล่นเล่นอย่างเดียวเลยนะ
อืม
มานอนมามานอน มานอนนะแม่เจ้าไว้ไว้ว่าจะมานอนไว้
เอาเขาสีดำมันในสุกินอยู่
ยังกับ
กินยำก็กินอยากกินคือยำนะ คือยำยังเห็ดยำนะ
ยำปลาหมึก
เรากินปิ้งไก่นี่แหละวะ
เออ
อันนี้ยำหนังที่แม่ก็มี
ยำแน่หนังค่ะดิเอามายำในหนังให้ยำให้แม่กินเนี่ยหนังงัวนะ มายำกินเนี่ยแก้มเบียร์ชุบเจ้า
ยำยำยำ เงินทับทางสายนี่วะแม่
บ่มี บ่มี
มีปะ
บ่
เออฮันได้มีอยู่
หืมมีบ่ เจ้าแล้วสะ <laughs> หาเบิ่งงานแล้วมีก็ได้
มีต้นเดียว
อ่ะคลิปนี้ก็ไม่มอนลาเด้อพี่น้องเด้อ โอเคบาย